สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize ครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรคงรู้ใช่ไหมครับว่า ตอนใหม่ของดาบพิฆาตอสูรใกล้จะมาให้ชมกันแล้ว และ background ของภาคนี้ก็คือย่านเริงรมย์หรือโยชิวาระแห่งเอโดะนั่นเอง แล้วโยชิวาระคืออะไรทำไมถึงเกิดขึ้น และทำไมถึงไม่มีชื่อโยชิวาระให้เห็นในโตเกียวปัจจุบันอีกแล้ว วันนี้มาหาคำตอบกับรายการ Fourthernize Telling กันเลยครับ วิดีโอวันนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน น้องๆที่อายุยังไม่ถึง สิบหก ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ โยชิวาระนะครับก็เป็นย่านเริงรมย์ที่สำคัญในเมืองเอโดะหรือโตเกียวในปัจจุบัน ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด โดยคำสั่งจัดระเบียบและขึ้นทะเบียนสถานเริงรมย์ของรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะ ด้วยเหตุผลที่ว่าสมัยนั้นนะมันเพิ่งจบสงครามไงล่ะครับ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคอาซึชิโมโมยามะที่รบรากันเละเทะ และเพิ่งจะมีกองกำลังกลับมาจากเกาหลี ส่วนโชกุนโทกุงาวะก็เพิ่งจะได้เป็นโชกุนครับ จึงไม่ต้องแปลกใจครับว่ามีการซ่องสุมกำลังและกลุ่มกบฏต่างๆในสถานที่เหล่านี้ และยากต่อการตรวจสอบ ด้วยความที่แต่ละแห่งมันอยู่กระจัดกระจาย และทางหนีทีไล่เยอะแบบนี้เลยต้องมีการจัดระเบียบกันหน่อย ประกอบกับความต้องการที่จะจัดระเบียบให้สถานเริงรมย์เหล่านี้ไม่โจ่งแจ้งเกินไป ก็เลยจัดให้ลงทะเบียนและย้ายมาอยู่ที่เดียวกันซะให้หมด ในเมืองเอโดะก็มีชื่อว่าย่านโยชิวาระ ในโอซาก้ามีย่านชินมาชิ และในเกียวโตที่เป็นเมืองหลวงในขณะนั้น ก็มีชื่อว่าย่านชิมาบาระนั่นเองครับ ตอนแรกเริ่มนั้นโยชิวาระถูกวางตำแหน่งไว้ใกล้กับปราสาทเอโดะหรือพระราชวังอิมพีเรียลในปัจจุบันมาก นับว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาผู้คนย้ายเข้ามาในเมืองมากขึ้น สงครามต่างๆเริ่มสงบลง ตัวเมืองขยายตัวทำให้มีแผนย้ายโยชิวาระไปยังแถวตึกเบียร์อาซาฮิ แต่ตอนนั้นยังไม่มีตึกนะครับ ที่ซึ่งตอนนั้นถือว่าอยู่รอบนอกตัวเมืองมาก ก่อนที่จะทำการย้ายก็เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ในเอโดะ เรียกเหตุการณ์นั้นว่า The Great Fire of Meireki ทำลายตัวเมืองไปกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตำหนักและอาคารรอบนอกปราสาทเอโดะด้วย จึงมีการสร้างโยชิวาระใหม่แถวตึกเบียร์อาซาฮิทันที และนั่นก็คือโยชิวาระที่ถูกใช้เป็นฉากในอนิเมะครั้งนี้นั่นเองครับ เนื่องจากย่านเริงรมย์ถูกรวมตัวขึ้นในแต่ละเมืองเพื่อป้องกันการซ่องสุมกำลังคน คนที่เข้ามาใช้บริการก็ต้องแจ้งข้อมูลส่วนตัวกับเจ้าหน้าที่ และเช็คเวลาเข้าออกอย่างละเอียด มีการสังเกตว่าคนไหนท่าทางไม่น่าไว้วางใจ และต้องการเข้ามาเริงรมย์จริงๆ ไม่ใช่รวมตัวก่อกบฏ ซึ่งเรื่องแบบนี้ดูเหมือนจะทำให้เกิดความยุ่งยาก และลูกค้าน่าจะหดหายลงใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็ผิดคาดครับ บรรดาแม่เล้าโอกาซังทั้งหลาย แล้วก็นางโลมต่างก็ยินดีและอยากย้ายเข้ามา เพราะนอกจากจะได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้ว ยังได้รับการปกป้อง ไม่ให้ถูกใช้กำลังทำร้าย หรือเป็นเป้าให้ต้องตีสองหน้า ไม่ให้พวกโจรเข้ามาบังคับใช้พื้นที่ด้วย คนที่ทำผิดหรือว่าใช้กำลังก็จะโดนหิ้วตัวออกไปทันที และถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้มีโอกาสเข้ามาได้อีก ซึ่งเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับเหล่านางโลมมากขึ้นอีกเยอะเลยครับล่วงเลยพอมาถึงศตวรรษที่ สิบแปด มีบันทึกว่าเหล่านางโลมในโยชิวาระมีจำนวนมากถึง สามพัน คน ส่วนใหญ่ถูกขายโดยครอบครัวที่ยากจน ตั้งแต่อายุ หกถึงสิบสอง ปี ไม่ใช่เพราะว่าครอบครัวไม่รักนะครับ ไม่งั้นก็คงเอาไปทิ้ง หรือไม่ปล่อยเลี้ยงกันมาจนถึงอายุ หก ขวบหรอกครับ แต่เพราะความยากจนที่ว่าหากปล่อยให้อยู่กับตนเองก็ต้องอดตาย จึงส่งเข้าไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสมากกว่า ส่วนเงินที่ได้ก็เอาไปต่อทุนชีวิต หวังลืมตาอ้าปาก ไถ่ตัวลูกกลับมา แต่น่าเศร้าครับ น้อยคนมากๆที่จะทำได้ ส่วนใหญ่แล้วเหล่านางโลมจะพ้นสภาพนางโลมก็ต่อเมื่อลูกค้ากระเป๋าหนักไถ่ตัวไปแต่งงานเป็นเมียน้อย ติดโรคซิฟิลิสไม่ก็ตาย ซึ่งสองอย่างหลังนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ น้อยคนที่ทางบ้านจะมีเงินไถ่ตัวกลับไปอยู่ด้วยกัน หรือเก่งมากจนหาเงินไถ่ตัวออกไปเองได้ บางครั้งชีวิตก็ไม่มีทางเลือกครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าเหล่านางโลมในโยชิวาระเนี่ยเขาจะไม่มีข้อดีอะไรเชิดหน้าชูตาเลยนะครับ เด็กๆเหล่านี้จะถูกคัด ทั้งคนที่หน้าตาผิวพรรณดี คนที่ entertain เก่งแต่หน้าตาเฉยๆ คนที่ร้องเพลงเพราะและอื่นๆ เพื่อฝึกให้นางเป็นนางโลมในแบบที่เธอคู่ควร พอ train จนถึงอายุระดับหนึ่งแล้ว ก็จะได้รับชุดกิโมโนใหม่ๆ ชุดแรก ในวงเล็บทุกอย่างตั้งแต่ค่า train ค่าข้าว ค่าชุด ค่าเสียเวลา โอ ที คนสอนน้ำไฟอินเทอร์เน็ต เอ๊ะ สมัยนั้นมีด้วยเหรอ ก็จะถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดยิบเลยครับ และพวกนี้แหละเป็นค่าไถ่ตัว บวกดอกเบี้ยที่เธอเหล่านั้นต้องจ่ายเพื่อไถ่ตัวออกไป พอเริ่มเดบิวต์ไประดับหนึ่งแล้ว ก็จะเริ่มได้รับการยอมรับจากสังคมมากขึ้นในระดับหนึ่งเลยละครับ ผู้ชายที่มาเที่ยวและเห็นการแต่งตัวที่ประชันกัน อากัปกิริยาที่มองเห็นแล้วชื่นใจ ก็จะไปบอกญาติๆพี่ๆน้องๆ กลายเป็นว่าพวกผู้หญิงในตระกูลแทนที่จะโกรธกลับมองมุมบวกฮะ ชอบสวยๆมากใช่ไหม เจอของสวยแล้วไม่อยู่บ้านใช่ไหมงั้นฉันแข่งสวยมันซะเลย แต่มันก็จะมี limit แบบชนชั้นสูงอีกนะครับ มันก็จะเรียบๆกว่าหน่อย ทำให้นางโลมเหล่านี้กลายเป็นผู้นำแฟชั่นและสีสันของเมืองใหญ่ไปเลย แต่ทว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับสำหรับเหล่านางโลม เช่นห้ามใส่กิโมโนที่มีปักดิ้นเงินดิ้นทองด้วยเหตุผลแบบอีหยังวะ อย่างทำให้ลูกค้ารู้สึกต่ำต้อยกว่า เอาจริงๆลูกค้าน่าจะรู้สึกคนละโลกตั้งแต่เห็นรองเท้าเจโอยรันกับจำนวนและสเกลของปิ่นปักผมแล้วล่ะครับ และในที่สุดจุดจบของโยชิวาระก็มาถึง หลังจากญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สองก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือการประกาศห้ามค้าประเวณี ที่ประกาศใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด อันเป็นการปิดตำนานย่านโคมแดงในเมืองใหญ่ต่างๆของญี่ปุ่นนับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ แถมให้อีกนิดนะครับ หญิงสาวที่เป็นนางโลมในโยชิวาระส่วนใหญ่เนี่ย ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาไม่ค่อยมีเงิน นอกจากใช้หนี้ของตัวเองแล้ว ยังต้องซื้อของมาประชันแต่งตัวบำรุงผิวเรียกลูกค้าอีก พอตายก่อนวัยอันควร ก็ไม่มีเงินเก็บให้คนอื่นเอาไปทำพิธีศพ สุดท้ายคนเหล่านี้ก็เลยจำเป็นต้องถูกหามไปทิ้ง ที่ประตูหลังวัดวัดหนึ่ง มีชื่อว่าวัดโจคันจิ วัดที่อุทิศให้กับเหล่านางโลมเหล่านี้ มาฝังเลยอาตมาจัดให้ รวมๆแล้ววัดแห่งนี้ยังมีสุสานของเหล่านางโลมกว่า สองหมื่นห้าพัน คนเลยครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สองหมื่นห้าพัน คน ตลอดระยะเวลา สามร้อย กว่าปี ทั้งของยุคเอโดะและเมจิรวมกัน ซึ่งนางๆเหล่านี้บางครั้งก็ไม่ได้ตายแบบปกตินะครับ เช่นอย่างตอนต้นที่ผมเล่าเอาไว้ว่า มีไฟไหม้ครั้งใหญ่ในเอโดะ แค่ตอนนั้นก็เริ่มมีมาฝังเป็นโหลๆแล้วครับ จนกระทั่งวัดนี้มีชื่อเล่นว่านางเงโคมิเดระ หรือแปลง่ายๆว่าเอาไปทิ้งไว้นั่นเองฮะ แต่ความจริงแล้วชื่อเล่นนี้เป็นการเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่โตเกียวมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง แล้วก็มีศพมากมายถูกเอามาทิ้งเอาไว้ที่นี่ ชื่อนี้ก็ได้มาตอนแผ่นดินไหวครั้งนั้นนั่นแหละครับ และนี่แหละครับคือประวัติศาสตร์อันน่าสงสารของย่านเริงรมย์ ย่านแห่งสีสันของเอโดะยุคโบราณ ที่จะเป็นฉากให้กับดาบพิฆาตอสูรตอนย่านเริงรมย์ต่อจากนี้นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอะไรก็สามารถติชม หรือเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้ Fourthernize Telling ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบให้ผมมาเล่าเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ